หาปูมาดิ
ครับ อันหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจนายเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับนนก ใสสวยครับ โดนเลย
กัดใกล้ๆ ขาดครับ ไม่โดน โดนอยู่นี่หว่า ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนานักตกปลานะครับทุกท่าน วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับเหมือนเดิมออกตกปลานะครับ หมายนาข้างทาง ก็มากับนันๆครับวันนี้ เพิ่งมาถึงหมายกันครับแดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวลุยข้างทางเหมือนเดิมอุปกรณ์ Street Limited นะครับขวารอบ7นะครับก็คันเป็น Daiwa Black Label นะครับ8-16นะครับ เหยื่อวันนี้เดี๋ยวใช้เป็น หนามเตยนะครับจากค่าย JUMP โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวไปลุยกันครับ ลองตรงนี้ครับ กบยางเป็นหนึ่งครับ หนามเตย รอยคนตีนะครับ สามไม้เอง กัดครับ กัดครับ ไม่โดน โดนอยู่นี่หว่า คิดว่าไม่โดน คิดว่าไม่โดนนะ โดนอยู่นี่หว่า <laughs> พุ่งมากัดเลยครับ
ดูสิครับ ที่ดึงได้เศร้าเดี๋ยวเจ้าไหม
<laughs> หนามเตยครับ
โอ้แน่นอนว่ะ
สีเขียวนะครับ ก็เป็นเนี่ยฮะร่องน้ำนะครับ
เดี๋ยวผมไปแจ้งหาก่อนนะ
โอเค โอเค รู้เรื่องหนามเตยจากค่ายJUMPนี่ครับ เต็มปากเลยตัวแค่นี้ โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ แต้มแรก โดนครับ กัดใกล้ๆนะครับ ใสดีด้วยนะครับตัวนี้ ประมาณสัก7 ขีดนะครับ ก็เป็น กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตยสีเขียวครับตัวนี้ ช่อนไซส์สวยอยู่นะครับ7 ขีด กัดใกล้ๆนะครับริมๆเนี่ยฝั่งด้านซ้ายมันเป็นคลองนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเป็นคลองก็ จะตีไปริมๆเนี่ยไม่กี่ไม้นะครับ กัดเลยหนามเตย นี่ครับสีเขียวครับตัวนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ เนี่ย ใส่สวยๆ กัดใกล้ๆ ใหญ่ครับตัวนี้ ขึ้นมาก่อน เต็มปากโอ้ไซส์โคตรอ้วนเลย นี่ครับ <laughs> ดูเทียบกับรอกนะครับ ไซส์ ไม่ถึงโลก็น่าอยากเกือบโลนะครับ เป็นปลาช่อนดู ยาวกว่าด้ามเบ็ดเลย นะครับ ก็เป็นหมายนะครับ หมายนานะครับ ตรงนี้ข้างทางนะครับผม นี่ครับ ดูปากนะครับกับเหยื่อ เต็มปาก <laughs> ใส่อย่างอ้วนตัวนี้ เป็นนี่ครับ น้ำเริ่มลงแล้วนะครับปลามันรวมฝั่งนี้ รู้เรื่อง กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยสีเขียวนะครับจากค่ายJUMPตัวนี้โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ โดนเลย โดนเลย กัดอย่างดุนะครับ หาร่มก่อน กัดอย่างดุเลย เป็นร่องน้ำติดนาครับตรงนี้ แดดก็แรงครับ ช่วงใกล้เที่ยงนะครับ นี่ครับ หนามเตย จากค่ายJUMPนะครับตัวนี้สีเขียวครับ ได้ไปหลายตัวละ 3-4 ตัวแล้วนะครับ นี่ครับหมาย นาแล้วก็มีร่องนะครับตรงนี้โอ้กัดอย่างดุมากตัวนี้ โอเค ครับหนามเตยนะครับจากค่ายJUMP เราดูกันต่อครับ โอ้ คิดว่าโดนนะ กัด อยู่ไหมล่ะทีนี้ กัดแล้วครับปล่อยครับ อะไรของมันวะ อยู่ใต้น้ำ โดนเหมือนกันนะครับนั่นก็โดนเหมือนกัน ตัวไม่โตครับตัวนี้ ก็เป็นปลาช่อนนะครับ ช่อนนา กัดอยู่หลายที่ นี่ หนามเตย สีเขียวนะครับเป็นหมายนาน้ำท่วมนะครับกัดอยู่มุมนี้นะครับหลายทีเลย โอเคครับผม หนามเตยจากค่ายจำนะครับ ตัวนี้ไม่โตเดี๋ยวเก็บไปทำปลาเค็มนะ เอาวางริมนี้ครับ ยางเป็นหนึ่งหนามเตย โดนอีก ตามมาดูดนะครับ แต้มที่สองครับตรงนี้ ที่มันเป็นปากท่อน้ำไหลครับตรงร่องนะไหลมาจากฝั่งนี้ครับ หนามเตย หนามเตยนะครับจากค่ายจำนะครับสีเขียวปานาตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่ครับก็ ลงมาโอเคสองแต้มแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลุยต่อครับ ลองซ้ำอีกครับ มาอีก <laughs> เอ้าหลุด
หลุดพอดีครับ ช่อนไซส์ปลาเค็มปลาแดด เก็บไปให้ทำอาหารครับ ครับ หนามเตยสีเขียวนะครับจากค่าย JUMP นะครับเป็นมุมนามุมนี้ได้3แต้มแล้ว โอเคครับผม ลุยกันต่อ ลองจอช่องครับ ใสสวยครับ ดันมาปุ๊บเลย นี่ กัดหนามเตยสีเขียวนะครับ ตัวนี้ ใสสวยเลย 7 ขีด โอ้ย โอ้ โอ้ยคัน นี่ครับ หนามเตยสีเขียวนะครับจากค่าย JUMP นะครับผม ก็เป็นหมายช่องนะครับ ช่องเล็กๆข้างทางนะครับตรงนี้น่าโดนลองตีดูโดนจริงๆนะครับ โดด แรงดีมากนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ แดดก็แรง ไป ปลาตกใจนก หลุดโอ้โห ใสดีด้วยนะครับ กัดแน่นด้วยตัวนี้ อะไรวะ ทีแรกดันใส่นะครับ กัดซ้ำอีก ตัวใหญ่ไม่อยู่ โดนตัวเล็ก กลับมาตีฝั่งนี้นะครับตอนแรกตีฝั่งนู้นวัดหลุดนะครับ ก็ โดนอีกตัวหนึ่งแต่ไม่โตนะครับ เป็นปลาช่อน ตรงนี้เป็นคลองนะครับน้ำมันคลองอยู่ตรงนู้นน้ำล้นขึ้นมาตรงนี้น้ำตื้นนะครับแนวน้ำตื้น รู้เรื่องครับ หนามเตยสีเขียวนะครับจากค่ายจำ แดดก็แรงโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
นะปุ้ยก็มาวันนี้ เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันตอนเที่ยง
นี่เดือดเลย
ไอ้เอ๋มันไหมครับ
สวัสดีครับ
มันไหม
หนึ่งแต้มครับผม
<laughs> มันไหมครับ
สองแต้ม
โอ้ย มาตั้งไกลเดี๋ยวครับน้องสวัสดีครับ อันหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊นายเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับนนก เดี๋ยวทำกับข้าวกินเที่ยงนะครับ โอเค <laughs> อันหนึ่งเพิ่งมาถึงนะครับ
ตรงนี้กูเหนียวกูเรื่องก็ดีนะ
ไปเดี๋ยวลุยกับข้าวเที่ยงกันวันนี้
ผมน่ากินมันจะไม่รีบ
ผมไม่เล็กนะครับ